มาครับในวันนี้เรามาวิจัยฟอร์กันหน่อยดีกว่านะครับพอดีว่าอยากเล่น map คลังแสงแล้วก็คิดถึงปืนฟอร์มากๆแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแพงไอไอที่แพงนี่หมายถึงแบบแต่งดีๆยิงนิ่งๆอะครับแบบว่าถ้าถ้าอยากให้มันยิงนิ่งก็ต้องแต่งให้มันแพงก็ประมาณนั้นนะครับผมวันนี้ผมก็เลยอยากจะแต่งปืนฟอร์ให้มันดูแบบถูกๆนะครับแล้วก็ให้มันเอาไปเล่นได้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะแต่งออกมาดีหรือเปล่านะครับผม <laughs> magazine นะครับผมต่ำๆก็เป็นสามสิบแหละเพราะว่าแม็กยี่สิบไม่น่าจะยิงไหว grip ปืนพกก็เหมือนเดิมเลยส่วนตัวโครงปืนเนี่ยผมจะเอาเป็นตัวที่มันมีรางใส่ scope ได้ dot นี่เนี่ยใส่ dot ก็อันละหมื่นแล้วคนดู <laughs> พานท้ายเออเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่ซื้อไอตัวนี้ใส่นะครับอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งมันก็ค่อนข้างราคาสูงแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าจำใจเล่นท้ายนี้เอาส่วนท้ายอื่นๆไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่อันนี้มันช่วยการเข้า scope ไวด้วยระดับหนึ่งนะครับผมถ้าเทียบกับตัวอื่นก็โหตัวนี้บวกสี่บวกห้าแต่อันนี้ได้การควบคุมด้วยเอาเอานี้แล้วกันกระโจมมือเน้นเป็นการควบคุมแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดเน้นกายศาสตร์กลัวว่ามันจะดีดเกินไป <laughs> ใส่รางครับแล้วก็ grip หน้าเนี่ยเราเอาเป็นสามเหลี่ยมราคาประมาณ แปดพัน นะครับผมแล้วถ้าเกิดเอาเป็นตัวเนี้ยก็ status ห่างกันไม่มากอ่ะลองดูแล้วกันเลเซอร์ไม่ใส่นะครับส่วนลำกล้องเนี่ยเอาเป็นลำกล้องไซส์ S โอ้โห ติดลบทุกอย่างอย่างดีด <laughs> ปากกระบอกปืนเอาเป็นตัวถูกเลยครับ เอ อาร์ สิบ เอฟ ตัวนี้ราคาไม่แรงสุดท้ายครับ buddy จี้ปืนน่ารักน่ารักหนึ่งตัวแค่นั้นพอและนี่ก็คือบิวปืนที่จะเอามาเล่นนะครับ status ปืนก็ตามนี้เลยซึ่งผมก็ได้แต่งไปแล้วหนึ่งกระบอกนะครับแต่ว่าราคามันประมาณ หกเจ็ด หมื่นนี่แหละคนดูก็ค่อนข้างแพงนะแต่จะบอกว่าราคาประเมินของมันเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะครับผมก็ของมันแพงอ่ะเนาะกระสุนที่ผมเล่นเนี่ยก็คือ เอ็ม แปดสิบ ธรรมดาเลยนะครับซึ่งเป้าหมายในคลิปนี้เนี่ยก็คือการ์ดฟ้านะครับผมส่วนปืนเนี่ยมันจะอะไรก็ได้ไม่รู้ว่ายิงได้หรือเปล่า <laughs> มาลอง test กันก่อนนะครับสำหรับปืนฟอร์กระบอกนี้กระสุน เอ็ม แปดสิบ นะครับ ก็ได้อยู่นะลองยิงแบบไม่คุมดู ถือว่าดีดไม่สูงมากพอคุมได้อยู่นะครับผมคงไม่เอาปืนกระบอกนี้ไปเล่นระยะไกลนะครับผมว่ามันเหมาะกับระยะที่มันแบบไม่ไกลมากสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเป้าหมายเราคือการ์ดฟ้าเว้ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าการ์ดฟ้าเรามีเท่าไหร่ โอเคหกทับสิบยังได้อยู่หมด สามหมื่น เปลี่ยน skin ให้ปืนหน่อยโอ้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 หมุนหมุนหมุน <laughs> ปืนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม <laughs> ปืนอะไรเนี่ยมูลค่าอุปกรณ์ของผมเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้สูงเกินไปด้วยเป้าหมายคือห้องการ์ดฟ้าไม่รู้จะได้เปิดหรือเปล่านะคนดูเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นคลังแสงนานมากๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับผมแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลย ZGoldTH เว็บเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม Arena Breakout Genshin Valorant อาร์ โอ วี หรือ พี ยู บี จี Mobile ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยระบบอัตโนมัติและนี่ก็คือ rate ราคาของเกม Arena Breakout สำหรับใครที่อยากจะจัดเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะฮะลิงก์เว็บเนี่ยอยู่ใต้คลิป มาครับเกมแรกขอให้เป็นเกมที่ดีจุดเกิดไม่ได้แย่แต่ว่าจะวิ่งข้ามสะพานไปยังไงหวังว่าคงไม่โดนใครยิงนะเฮ้ยมีคนกระโดดครับคนดู ยิงได้ป่าวะระยะนี้ โอ้โหเฮ้ยไอ้ตึบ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 โดนอยู่สามเม็ดไอ้ขาหักคนดู เมื่อกี้ศัตรูขาหักปะ โอ้โห สามเม็ดอยู่นะ เอาเลยดีเปล่าวะเอ้ยแต่เป้าหมายเราคือการ์ดฟ้าครับเราวิ่งไปเลยก็ได้ไม่ต้องสนใจ เอ้ยได้อยู่นะก็สามเม็ดอยู่นะโอ้ย อะไรอีกวะน่ะ ไม่รู้แหละขอ reload ก่อนนะครับเราใช้กระสุนหมดไปแล้วสามสิบเม็ด เราใช้แค่ เอ็ม แปดสิบ แล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับมันเป็นแค่หมวด สามหมื่น นะฮะแต่คิดแค่ว่า เราจะเข้าไปถึงการ์ดฟ้ายังไงแล้วเราเกิดมุมนี้ด้วยเนาะ โอเค เหมือนฝั่งหนึ่งนาทีจะเข้านะครับแล้วก็ตรงโรงพยาบาลเนี่ยมี safe สวยเลยเพื่อนเดินไปเปิดประตูให้ เหมือนในเรดาร์จะมีอีกโอ้โห เฮ้ยนั่นมันคนนี่หว่าคนดู อ้าวนั่นมันคนนี่หว่าเขาไม่เห็นเราเหรอวะเนี่ย Very good เอ เค เซตสาม เอาแล้วเพื่อนไม่เอา safe ต่อเหรอ safe พิเศษไม่มีใครเปิดครับคนดู ผมไม่ได้เล่นคลังแสงนานมากนะครับบอกก่อนแบบอาจจะแบบ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงแล้วเนี่ยตอนนี้ ก็เลยไปแบบ warm สามหมื่นก่อนมีเพื่อนร่วมทีมมิตี้ค่อยว่ากันนะครับหมดแปดหมื่น ของใน safe ครับไปหมดสามหมื่นคงไม่มีอะไรหรอกมั้งใช่ไหม โอเคสองช่อง อุ๊ยโอ้โหของทองคนดู ได้อยู่นะ ไปดีกว่าครับ แล้วได้มาแล้วตอนนี้สี่หมื่นเก้าซึ่งไอ เอ เค กระบอกนี้ เอช พี ทิ้งอะไรก็ได้นะเอาจริงๆ <laughs> ผมทิ้งไว้ตรงนี้ดีกว่าปะ เราจะวิ่งถึงการ์ดฟ้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับคนดูแต่ผมจะวิ่งถือมีดไปเลยได้หรือเปล่าวะอันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> สิบห้าวิครับ เฮ้ยสองมีคนมาหนึ่ง มาแล้วไปแล้ว เพื่อนตาย เพื่อนตาย หนีมาเพื่อน โยนแก๊สไว้ครับบางทาง แก๊สไว้อีกลูกหนึ่ง โอเค การ์ดฟ้าจ๋า การ์ดฟ้าชาร์จแรกโหคลังแสงนี่มันแบบมาเอา safe ยากจังอ่ะคนดู เฮ้ย ใช่หรือเปล่าโอ้โห แล้วในนั้นก็ไม่มีอะไรอีกเลยครับ โอ้โหตาย อย่างนี้เจ๊ง <laughs> ต่อไปฟาร์ม safe ฟรีมี bot safe ฟรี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  เหมือนจะมีใครตามตูดมาหรือเปล่าอันนี้ อุ้ยกล้องวิดีโอคนดู โอ้โหได้ยินเสียงแล้วกล้องวิดีโอเราเอาใส่เซฟไม่ทันนะครับผมสองเม็ดหลับโหมด สามหมื่น เขาก็ใส่เซตใหญ่เหมือนกันนี่หว่า <laughs> ถ้าเกิดอีกรอบหนึ่งแล้วมันยังเจอเซตใหญ่อยู่มันคงต้องเป็นหกสองแล้วแหละไม่ใช่แปดศูนย์หรือว่าเราลองกันเลยหกสองลองดู เอ็ม หกสอง หน่อยแล้วกันเผื่อไว้ติดตัวครับผม ก็ถือว่ามาเปิดการ์ดฟ้าชาร์จแรกได้นะครับสำหรับเกมแรกแต่ว่าตาย <laughs> แถมของในเซฟก็ไม่ได้ดีไม่ดีอยู่เซฟฟรีแต่ว่ามันเป็นวิดีโออ่ะมันเอาของออกจากเซฟไม่ทันนะครับแล้วเขาวิ่งลงมาแล้วตอนจังหวะนั้นก็เลยไม่ได้โฟกัสของนะครับไปโฟกัสคนแทนไม่เป็นไรครับเอาใหม่ถือว่าเราได้รู้แล้วว่าเขาเล่นเซตอะไรกันเราก็เลยเอากระสุนหกสองมาละเกมนี้หวังว่าจะได้เล่นไปครับ Let's go โอ้โหจุดเกิดอย่างไกลเลยคนดูเอาเป็นว่านะโมสามจบแล้วก็สาธุขอให้ถึงข้างใน <laughs> เราเป้าหมายการ์ดฟ้าทำไมเราเกิดไกลจังวะ โอเคตรงนี้ไม่น่ามีอะไรไม่เปิดแล้วกันนะ
Enemy detected.
เพื่อนบอกเจอศัตรูศัตรูน่าจะเข้าลงนานะเพราะว่าเพื่อนบอกเจอคน งั้นเราไปกันต่อเลยดีกว่า ทำไมประตูมันเงียบจัง น่าจะแถวๆประตูหนึ่งนาทีสี่สิบอันนี้ สนามยิงปืนมีแน่เลยเพื่อนเราอ้าว ชื่อหายไปแล้วหนึ่ง น่าจะอยู่ลงนาครับ เรดาร์มีหนึ่งนาทีโอเค ประตูหนึ่งนาทีเปิดตอนนี้ผมควรร้อยเขาตีกันก่อนดีไหมวะ ไอเหลืองมาด้วยคนดู การที่จะเอาการ์ดฟ้านี่อย่างยากเลยคนดู แล้วไม่เหลืองมันไม่วิ่งไปเอาประตูหนึ่งนาทีอะ บอทอยู่ข้างล่างผมเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โหบอทเยอะจัด ไป เอ็ม แปดสิบ ฝืนจัดคนดู โอ้ย มันจะเข้าประตูแล้ว ตายเปล่าวะ โอ้โหไม่ตาย เดี๋ยวเราเข้าตามเข้าไปเลยครับ เขาเข้าไปแล้วตอนนี้ เสี่ยงจัด บอท เขาลงข้างล่างไปแล้วเหรอวะ เรียบร้อยลงไปแล้ว ตอนนี้ค่อยๆเล่นได้อยู่มั้ง ไม่ได้เล่นคลังแสงนานว่ะ <laughs> มีเพื่อนคนหนึ่งเดินตามเราตลอดเลย ขอโทษนะเพื่อนเราอาจจะพามาตาย ฝั่งนี้แน่เลย โอ้ยยังไม่เปิดการ์ดฟ้าคนดู <laughs> ขออนุญาตนะครับ ชาร์จที่สองไป ก็ถือว่าตรงตามเป้าหมายอยู่ได้มาเปิดการ์ดฟ้า โอ้โห โอ้โห การ์ดฟ้าสามหมื่น โอ้โห ยับ เขาหายไปไหนไม่รู้นะคนดู แบบหายไปเลยอะ reload อะไรให้พร้อม ผ่าตัดอะไรให้พร้อมก่อน ค่อยขึ้นไป เฮ้ย ข้างบน ได้ยินละ ชัดเจน ใช่ป่าวะ บนนี้ปะ บอทโอ้โห เหมือนเขาจะอยู่ข้างบนเลยว่ะคนดู วัดใจเลยปะล่ะหรือว่าฟาร์มก่อนดีวะ <laughs> เพื่อนบอกลบหนึ่งโอเค เพื่อนเจอตัวล่างแล้วครับ document สีขาว เว้ย โอ้ เอ็ม หกสอง ฮะ target down ผมว่าผมขึ้นไปเลยดีกว่าวะ น่ากลัวว่ะคนดู น่าจะอยู่แถวๆชั้นลอยนะครับ เอ็ม หกสอง ขอให้ได้ยิงเซตใหญ่ เอา เอ็ม หกสอง ไปลั่นๆหน่อยดีกว่าคนดูปะ ห้องแดงมีคลื่นนะครับ ขึ้นข้างบนก่อน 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 บอท บอทมองไปทางไหนอะ ห้องแดงเคลียร์ปะ เหมือนห้องแดงจะไม่มีอะไรนะครับ เอาแล้ว เขาไปไหนวะเนี่ย แต่ผมได้ยินว่าศัตรูตายไปหนึ่ง ไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรด้วย มีบอทกระเป๋าอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง หรือว่าเขาหนีไปแล้ววะ ไม่รู้แล้วอ่ะคนดูคลังแสงมัน เงียบจัด <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นรอบที่สองที่มาเปิดในโหมดสามหมื่นนะครับ การ์ดฟ้า เกลือ เดี๋ยวพยายามจะหาคนไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้ก็ยังไม่เปิด เราสองครับผม เราหวังพึ่งของแดงได้หรือเปล่าวะ ผมไม่ค่อยเล่นคลังแสงสามหมื่นด้วยอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย ได้ว่ะ คนดู เรายังหวังพึ่งได้อยู่นะครับ โอ้ แล้วต้องเอา เอ็ม หกสอง ห้าสิบเมตรออกจากเซฟ งั้นผมก็นั่งเคลียร์กระสุนให้หมดเลยแล้วกัน เอา เอ็ม หกสอง ใส่สองแม็กไปเลยครับ อยู่ๆก็ได้สิงโต แบบนี้ก็คือเปิดหัวมาสวยอยู่ เกมเมื่อกี้ไม่นับ ฟาร์มกระเป๋าให้หมดครับผม โอ้ ของขาวยับยับที่เหลือไม่มีอะไรดีเลยถือว่าคุ้มแล้วคนดูเรามาเซ็ตไม่ใหญ่นะครับผมฟอเราก็ถูกๆ กล่องเขียวไอ้กล่องพวกนี้ก็ควรฟาร์มให้หมดนะครับบางทีเจอ target mod laser mod ก็ได้ target mod ก็ดี ใครขึ้นมาวะ เพื่อนโอเค เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เพื่อนยิงอะไรวะ คนนี่หว่า มันลงไปหาเพื่อนเนี่ยคนดูเนี่ย เราฟาร์มชิลเลยเพื่อนยิงหมดแล้ว <laughs> ดูทรงแล้วเราคงต้องแบบเล่นกับเพื่อนแล้วแหละคนดูเพราะว่ามันมีคนอยู่ข้างในเว้ยซึ่งเพื่อนผมเนี่ยโดนอย่างเดียวเลยแต่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับตอนนี้ฟาร์มอย่างเดียวแต่เฝ้าเพื่อนเดียวอันนี้บอท
Two minutes later.
ด้านหลัง บอทยิงใครไม่รู้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปเลย แถวนี้ปะเมื่อกี้ หนึ่งนาทีที่เปิดประตูครับเราเฝ้าไว้ในห้องนี้ก็ได้นะเอาจริงๆแล้วฝั่งขวามาคนดูประตูแตก ขึ้นวิ่งขึ้นวิ่ง ด้านล่าง ด้านล่างคืออะไรวะเอ้า อยู่ดีๆก็มีคนวิ่งมา บอทใช่ไหม ตอนเราดักข้างล่างมันไม่มีใครวิ่งมาหาเราพอเราขึ้นมาข้างบนมันมีเสียงเดินได้ไงวะคนดู นู่นครับ คืนนี้ดีกว่า ด้านล่างน่าจะเป็นบอท ประตูจะเข้าแล้ว มาแล้ว ตีใหญ่ปะเนี่ย ผมไม่มียาแก้ปวดแล้วด้วยแล้วตีนี้ควันมา เฮ้ยอะไรวะนะเพื่อน เอ้าเพื่อนเล่นกับคน มันน่าจะโดดลงไปซัดเพื่อนวะผมว่า เราควันปิดเพื่อนได้ปะ ตอนนี้มันน่าจะรู้แล้วว่าเพื่อนเราอยู่ข้างล่างแต่มันไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้นะครับผมเลยโยนควันปิดเพื่อนไว้ ไม่รู้ว่าเขาจะมาออกกันหน้าบันไดหรือเปล่า เพื่อนเราเก็บอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยเมื่อกี้เพื่อนเราก็เก็บไปอีกคนหนึ่งแล้ว <laughs> แล้วผมยังไม่ได้ยิงใครเลย นี่เพื่อนเราทำเสียงเพื่อนเราทำเสียง มาดิ ตึม น่าจะวิ่งมา ตายสอง ไปสาม โอ้ปืนมันก็ดีอยู่เนี่ยแต่ตอนวิ่งเข้ามาผมไม่ชัวร์ว่าว่ากี่ตัวแต่ตายไปสามตัวน่าจะได้อยู่เปล่าวะ บอทโอเคหมดหรือยังวะคนดูไม่ชัวร์เหมือนกันนะอันนี้ผม ตอนมันวิ่งเข้ามาผมไม่ได้ โฟกัสเสียงขนาดนั้นทีนี้แหละซวยเลย <laughs> เออ หมดหรือยังวะ เอาเป็นว่าฟาร์มศพก่อนได้เปล่าวะขออนุญาตนะ ฟาร์มห้องนี้ก่อนแล้วกันเพราะเรายังไม่ชัวร์นะครับ กระสุนเราก็จะหมดแล้ว เอ็ม หกสิบสอง คือเรา M เอา เอ็ม หกสิบสอง มาเราเจอเซตเล็กมากเลยนะคนดูเมื่อกี้ก็หมวกเมลอนสองตัวเผลอๆสามตัวเลยด้วยซ้ำ ไอ้ตาเล่น เอ็ม แปดสิบ นะ เจอเซตห้าเซตหก อะไรวะเนี่ยเกม <laughs> ทำไมมันจับคู่ให้ผมอย่างนี้ ไอ้ตากระสุนพร้อมแล้วไม่มีคนให้ยิง หาของไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเผื่อได้กุญแจทองสักสักดอกหนึ่งก็ยังดีอะ โอ้โหดูดูทรงแล้วน่าจะยับว่ะไม่เจอกุญแจทองเลย นี่ไงมาแน่ปึ๊บ ซีเมนผมควรทำยังไงต่อดีครับทุกคน <laughs> ถ้าถ้ารวมๆนะตอนนี้ก็ประมาณสองตีแล้วทั้งทั้งเพื่อนยิงกับผมยิงอ่ะเพื่อนเราจัดการไปประมาณสามตัวแล้วตอนนี้ส่วนผมก็เพิ่งยิงสามตัวเมื่อกี้เลยก็สองตีแหละ แต่ไม่รู้ว่าหมดหรือยัง ไปเรานั่งเก็บขยะก่อนดีกว่าครับเพิ่มความลีลานี่นี่สโคปสองพัน เก็บศพเลยดีไหม น่ากลัวว่ะ มุมนี้เลยแล้วกันโอ้โห ทีศูนย์สามราคาดีหลีกเขาก็สภาพดีอยู่ เอาหลีกเขาไปประมาณนี้ <laughs> เก็บไประแวงไปโคตรหลอนเลยทุกคน ไม่ได้เล่นคลังแสงนานนี่ขนาดสามหมื่นยังรู้สึกโลกเลยมันดูแบบไม่ชินอะปกติอยู่แต่ไล่ไงคนดูก็น่าจะเห็นใช่ไหมช่วงนี้ นี่ไงยาแก้ปวดเราได้ละ ที่เหลือก็เก็บอีกสองตัวมาครับ เอาของทิ้งไว้ในห้องนี้ก่อนเราจะไปสับเซตเข้ามา ฮัลโหล โห เอ เค เอ็ม โอ้โหดูแต่งดิ ตายเถอะครับแต่งขนาดนี้ดีๆทั้งนั้นอ่ะคนดู ย้ายของเอาไปทิ้งในที่ปลอดภัยก่อนนะครับเพราะว่าผมผมกลัว <laughs> ไม่ไม่กล้าเก็บแบบโล่งๆ เอ เค เค อันนี้ก็ดีอยู่ เดี๋ยวค่อยไปนั่งคัด เหลืออีกตัวหนึ่งวะถ้าจำไม่ผิดนี่ไง หมวกสี่ครับ โอ้เกราะก็ดีอยู่ฟออีกต่างหาก ตายแล้วหลีกอันนี้ไม่น่าแพง ห้าพันกว่าบาทโอเค ที่เหลือเดี๋ยวย้ายของเข้าไปเลย ได้อยู่ครับคนดู โอ้โห กระจกแตก ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็คือ นั่งเคลียร์ของทั้งหมด เรามีกระเป๋าใหญ่อยู่หนึ่งใบ น่าจะได้อยู่ เอากระเป๋าขึ้นมาก่อนครับ ในกระเป๋ามีอะไรไหนดูซิเผื่อมีของแดง อุ้ย โอ้โห กระเป๋าซ้อนกระเป๋าคนดู โอ้โห ซ้อนหลีกอีกตัวหนึ่ง สภาพอย่างดี เดี๋ยวเราเปลี่ยนหลีกเลย กระสุนดำๆทิ้ง นมทิ้ง ผ่าตัดทิ้ง โอ้โห เยอะจัด ผมต้องฟังเสียงไปด้วยนะครับตอนนี้ เพราะว่าแมปคลังแสงเขาย่องกันแบบเสียงดัง แบบเผื่อมีใครเดินมา ก็ขออนุญาตโฟกัสการฟังเสียงไปในตัวนะครับทุกคน ที ศูนย์สาม ราคาประเมิน ห้าหมื่นห้าพัน ได้อยู่นะ โอเค อันนี้ฟอร์กระบอกนี้ สี่หมื่นห้าพัน แง่ของแต่งพอ แล้วก็ฟอร์อีกกระบอกอยู่ในกระเป๋านี้ ต้องถอดตูด ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ กระสุนอะไรเอ่ย เอ็ม แปดสิบ โอเค แล้วก็ปืนอีกสองกระบอกตรงนี้ <laughs> เอ เค เอ็ม เก้าหมื่น เอา เอ เค เอ็ม กลับดีกว่า แงะของแต่ง เอ เค กระบอกนี้ก่อน กระสุนอะไรอ่ะ กระสุน บี พี ประมาณนี้แงะของแต่งเสร็จปุ๊บเอา เอ เค เอ็ม ขึ้นมา ของในลีกก็ เฉยๆปะ แมกกาซีนไม่มี ประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดโล แต่หมด สามหมื่นแล้วเนาะ อย่าเพิ่งวางใจ อะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> พวกมาโยนระเบิดก็มีให้เห็นนะครับ เก้าแสนเก้า อ่ะคนดู <laughs> เกือบล้านเลยว่ะ ให้ถึงล้านก็มีให้เห็นอยู่เนี่ยคนดู เรียบร้อยครับ หนึ่งล้านเก้าร้อย เก็บระเบิดมาลูกหนึ่ง แล้วก็กระสุนดำๆนะเออ <laughs> เดินไม่ได้ เหมือนผมเห็นกระเป๋า เอ้ย ตอนผมเข้ามาแรกๆผมเหมือนเห็นบอทกระเป๋าเหลืองเลยวะ แต่ว่าช่างมันเถอะ ฉีดหลอดฟ้าแล้ววิ่ง เอากระเป๋าไว้ข้างล่างครับ ไม่มีใครใช่ไหม เก้าแสนเก้าหมื่น เพื่อนไม่เอาสโคปตัวนี้เหรอวะ เดี๋ยวก็คงมาแงะ เพื่อนไม่เอาของเหรอวะ
Supplies here!
มีอะไรให้เราเก็บอีกไหม สามพัน โอ้โห ไม่มี คุณดูว่าผมจะรอดหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เก็บของมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ดูดิ พอแน่นอยู่ จังหวะนี้ก็คือแบบตายเป็นตายแล้วอะแต่ก่อนตายขอแงะแปดห้าใส่ตัวอีกนิดหนึ่งแล้วกัน <laughs> จะได้ครบล้าน โอเค หนึ่งล้านห้าพัน ได้อยู่ครับคนดู ไปได้เวลา <laughs> ไปเปิดประตู เอาแล้วเพื่อนไม่เอา scope จริงเหรอวะ อ๋อปืนเพื่อนไปเปิดประตูดีกว่าเสียวว่ะเจ็ดนาทีอุ้ย ตกใจหมดไอ้บอทโอ้โห มันคงไม่มีใครเนียนอยู่ด้านในถูกไหม แต่ก่อนหน้านี้คือเซฟกลาง ยังไม่เปิดหกนาทีครับ ขออนุญาต ไม่มีใครใช่ไหม ไปลุยกันต่อเซฟกลางไม่มีใครเปิดแล้วก็ซัดเลย <laughs> เสียวก็เสียวยังมีเวลาอยู่ครับ มันคงไม่เวอร์ออกของแดงสองชิ้นใช่ไหมหมดสามหมื่น ใช่ไหม ใช่โอเคใช่ <laughs> ซับออก ตายแน่ตายแน่ เรามีแก๊สอยู่ลูกหนึ่งปิดตรงนี้ไว้ก่อนครับ โอเค ที่เหลือก็รอเวลาอย่างเดียวสองนาทีสิบหกวิโอ้ยไอ้กล่องนี้ยังไม่โดนเปิด <laughs> โดนกล่องล่อซื้อแป๊บนึง ปืนพก Desert ได้อยู่ไปเอาหมดตอนนี้ มีคนวิ่งมาเปิดกลางปะเนี่ย หนึ่งนาทีห้าสิบวิ หนึ่งนาทีท้ายครับคนดู ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ด เงียบมากสามสิบ เงียบมาก ปิดประตูไหม อย่าอย่ามาอีกนะมาตอนนี้คือ <laughs> เราเกมทิ้งเลยอะ เอาว่ะเกมนี้เรารอดว่ะหนึ่งล้านหนึ่งหมื่น โอเค ถือว่าไปได้สวยนะครับหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหมดสามหมื่นก็โอเคอยู่แต่สำหรับปืนฟอร์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้แย่ เอาเป็นว่าแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครับ